แล้วมันมีเสียงมาว่าเฮ้ยอย่าหลับ แต่มันดูนิ่งๆหรือผ้าม่าน หรือคืออะไรหนูก็ยังมีความ
อืม
อืม
งงๆว่ามันคืออะไรกันแน่ก็อ่ะนั่งไลฟ์ไปเรื่อยๆทีเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าคาใจว่าทุกคนแป๊บนึงนะโอ้คำถามเหลืออีกไม่เท่าไหร่แป๊บนึงมีความสงสัยอะไรบางอย่างขอแบบปุ๊บนิดนึง ก็ยังอยู่ค่ะ
หืม
อืม
สวัสดีคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช็อกลั่นทุ่งกับขวัญน้ำมันพรายครับ เราเจอกันเป็นประจำทาง Channel YouTube ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กความน่ากลัว ความสยองขวัญ มีให้ฟังกัน รับรองขนหัวลุกแบบลั่นทุ่งแน่ๆครับ ขอขอบคุณด้วยกับซินเทคปัญหาศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นนาข้าว พืชไร่ พืชสวน สนใจสั่งซื้อโทร 0945624455 ย้ำ 0945624455 สั่งซื้ออย่าลืมกด 1 ด้วยนะครับ ผ่านไปเรียบร้อยครับเรื่องแรกของน้องพลอยนะครับกับเรื่องโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งวันนี้มี 2 โรงพยาบาลเลย แต่ว่าขออนุญาตได้บอกชื่อแล้วกันว่าเป็นโรงพยาบาลไหน
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องน้องพลอยครับมาฝากพวกเราไหนๆก็มาแล้ว
คือต้องบอกว่าเรื่องที่พี่แอนเล่าเนี่ยภาพชัดนะคะมันเลย
อืม
อืม
ทำให้เรา flashback ได้เลยว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าแม้ว่าจะไม่ใช่ปอบแต่หนูรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกว่าใกล้
อืม
ใกล้มากเลยรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่หนูมาดูดวงและ
อืม
ครับ
หนูกำลังไลฟ์สดใช่ไหมคะเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยด้วยความที่ตอนนั้นหนูก็ค่อนข้างแบบ
อืม
newbie มือใหม่มากเราก็จะมีมือถือวางปุ๊บมีไฟวงเห็นเขาแบบไลฟ์สดกันต้องมีไฟวงหนูก็ไปหาไฟวงมาหนูก็มีวางปุ๊บมีมือถือวางหนูก็ไลฟ์แล้วก็หน้าจอเนี่ยค่ะมันก็จะ
อือฮึ อืม
run คำถามมาเรื่อยๆในไลฟ์ข้อความมาหนูก็ตอบไปทีเนี้ยระหว่างที่ไลฟ์อยู่อะค่ะหนูมองทะลุไปข้างหลังไฟวง
อืม
เพราะหนูรู้สึกว่ามันมีเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่คือเวลาหนูไลฟ์เนี่ยหนูจะพยายามให้แสงน้อยและให้ไฟส่องหน้า
ตอนนั้นไลฟ์ที่ไหน
ที่ห้องเลยค่ะตอนนั้นเป็นหอพัก
อ๋
อืมอืม
ยังอยู่หอพักที่ตอนที่เรียนอยู่หอไหนก็นั่นแหละค่ะ
อ อ๋อ
ตอนจบก็อยู่ตรงนั้นก่อน
ครับ
เพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็ยังไม่ได้จำเป็นจะต้องย้ายไปไหนสมมติถ้าเราไปทำงานเราก็ต้องย้ายไปที่นั่นที่นี่ใช่ไหมคะแต่พอเราดูดวงไลฟ์สดทำออนไลน์เนี่ยเราอยู่ตรงนั้นก่อนก็ได้
ค่ะ อืม
ครับ
ใช่แล้วทีนี้พอมา นั่งดูไปแล้วเอ๊ะมัน ข้อความก็รันมาเรื่อยๆข้างหลังคืออะไรหนูก็มีความสงสัยว่ามันคืออะไร
ตอนนั้นเราอยู่กับใครแฟนอยู่บ้าน
ตอนแฟนอยู่ด้วยเพราะแฟนก็รออยู่ว่าไอ้ไลฟ์จบเผื่อหิวไปหาอะไรทานกันอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับ
อืมอืม
ใช่ไหมคะทีนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ย คาใจอะคือด้วยความที่แสงมันสว่างเหมือนไฟในเนี้ย
มันส่องตาเรา
ใช่ค่ะหนูคิดว่าเออตาลาหรือเปล่า แต่มันดูนิ่งๆหรือผ้าม่าน หรือคืออะไรหนูก็ยังมีความ
อืม
อืม
งงๆว่ามันคืออะไรกันแน่ก็อ่ะนั่งไลฟ์ไปเรื่อยๆทีเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าคาใจว่าทุกคนแป๊บนึงนะโหคำถามเหลืออีกไม่เท่าไหร่แป๊บนึงมีความสงสัยอะไรบางอย่างขอแบบปุ๊บนิดนึง ก็ยังอยู่ค่ะ
หืม
อืม
คือลักษณะอะค่ะที่หนูเห็นอะเหมือนเป็นแบบ นึกถึงคุณป้าผีปอบเลยก็ได้
อ่าอ่า
ที่จะเป็นแบบผมกระเซอะกระเซิงอะแล้วอยู่อย่างเงี้ย
พลอยพลอยที่บอกว่าเห็นเป็นผู้หญิงเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะผมยาวหนูไม่รู้ผู้หญิงไหมแต่แบบเป็นเสื้อแบบยาวมาถึงเนี้ยคือเห็นว่ามีมืออยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืมอืม
เฮ้ย
เหมือนค่อมอยู่อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยงงว่า
พี่ขวัญถามนิดนึงอันนี้ขออนุญาตนะครับพี่แอนคุณผู้ชมก่อนเราจะไลฟ์สดเราจะดู
อืม ค่ะค่ะ
อืม
ดวงเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมีการอัญเชิญครูหรือว่ามี
เออใช่ใช่
อ่
การไหว้อะไร
ขอ
า
อย่างนี้ไหมอยากรู้อยากรู้เอออยากรู้
ไหว้อะไรเงี้ย
คือถ้าเป็นปกติแล้วอะค่ะถ้าการดูดวงโดยทั่วไปเนี่ยเราทำแค่ตอนเช้าตอนที่เราจะเริ่มทำงานมันก็เหมือนเราจะเปิดร้านอะเราก็จะมี
อืม
อืม
การถ้าเราใส่บาตรเราก็ใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำใช่ไหมคะแ
อือหือ
อ่าฮะ
ต่อันเนี้ยก็จะเป็นการแบบคาถาครูมงกุฎพระพุทธเจ้าหรือว่าอาจจะเป็นบทสวดมนต์ทั่วไปอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ถ้าสวดเต็มๆจริงๆหนูจะไปสวดมนต์ก่อนนอน
อืม
อืม
จะเป็นแนวนั้น
แล้ววันนั้นน่ะ
วันนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นวันที่หนูทำงานมาตลอดอยู่แล้วแล้วก็มาไลฟ์สดหนูก็เลยคิดว่ามันก็สำหรับหนูอะหนูทำอะไรที่มันจะไม่เสียเวลาและมันโอเคไม่มากไปไม่น้อยไปหนูจะไม่ได้แบบพิธีรีตองเยอะมากในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็จะไม่ได้ทำอะไรมากมายก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
มันมีเรื่องราวไหนไหมเราดูหนังผีไหมเราหลอนอะไรไหมแล้ว
ผมพยายามหาความคิดว่า
อืม
ใช่ค่ะหนูก็แบบ
มาจากไหนเออ
ใช่แล้วเราก็ enjoy แต่จะไม่พูดถึงเพราะว่าคือถ้าเป็นระยะเนี้ยค่ะระยะประมาณกล้องนี้เลย
อืม
<chuckles> เขาก็จะอยู่ประมาณตำแหน่งกล้องเนี้ยแล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นโต๊ะอยู่ข้างหน้าหนูก็ต้องวางไพ่
เฮ้ย ไม่ถึง2 เมตรด้วยนะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะมันใกล้ห้องพักนักศึกษามันก็ไม่ได้ใหญ่
มันก็ไม่
เออ
มาก
ได้กว้างมากมัน
ใช่
ใช่
ขอบ
ใช่
ทีเนี้ยที่หนู
ใน
แล้วก็คือระหว่างที่หนูไลฟ์พอหนูเอียงตัวไปดูไปมองเขาก็ยืนอยู่
เห็นนะ ก็ยังอยู่ ใช่แล้วหนูก็คิดว่าทุกอย่างมันนิ่งมากหนูไปมีภาพจำอะไรไหมเช่นแบบเรามองไฟนานๆแล้วมันจะมีอะไรไหมในไลฟ์หนูก็วันนั้นหนูก็ไม่ได้ดัดผมผมก็ตรงปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็หันไปดูแฟนรอจนหลับไปแล้วอะหนูก็
อืม อืม
อ่า
แบบ เออ แล้วก็ดูดวงไปเรื่อยๆแล้วทุกคนก็ enjoy ทุกคนก็ปกติดีไหมอะไรเงี้ย
แต่ในใจเราต้องระแวงคิดอยู่ตลอดเวลาเออ
ใช่ค่ะแต่ the show must go on อะถ้าเรา
เออเออ
เออเออ
เห็นอะไรยืนอยู่สมมติเราเห็นอะไรยืนอยู่ตรงนั้นเนี้ยเราก็จะแบบ
อุ้ย เออเขาก็ยืนนิ่งๆอยู่อย่างนั้น
ต้องประหลาดใจ
อ่าแล้วไงต่อ
แค่นิ่งเลยค่ะ
อืม
ทีนี้หนูก็แบบพอไลฟ์จบใช่ไหมคะหนูก็อ่ะปิดไลฟ์ก่อนไฟยังไม่ปิดเพราะถ้าปิดปุ๊บทั้งห้องมันมืดหมดเลย
เออเออเออ
อืม
มันมีแค่ไฟข้างหลังวิบวับวิบวับไลฟ์สดเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะทำยังไงดีหนูก็พยายามแบบสะกิดเธอตื่นตื่นตื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนที่จบแล้วอะไม่มีแล้วนะคะ
อืม
เท่ากับว่ามันชี้ชัดแล้วว่าไอ้ตอนที่หนูเห็นน่ะ
อืม
มัน something บางอย่างแหละ
ครับ
อืม
มันไม่ใช่ม่านมันไม่ใช่ของไม่ใช่อะไรเพราะว่าจริงๆแล้วอะด้วยความที่ตอนนั้นที่หนูทำคุกกี้อะ
ครับ ครับ
คือมันคือหอพักนักศึกษาที่คือหนึ่งห้องหนึ่งใหญ่ๆที่มันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากพอที่จะแบบแบ่งโซนครัวโซนอะไรได้อะไรเงี้ยคือตรงโซนนั้นน่ะถ้าเลยไปอีกมันจะเป็นโซนเตาอบหมดแล้ว
อือหือ
อืม
ใช่มันจะเป็นในโซนที่เป็นแบบเป็นเตาอบเป็นโซนที่แบ่งจัดเป็นครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว มันไม่มีอะไรค่ะมันโล่งที่จริงคือทางโล่งแบบนี้เลยมันโล่งๆ area โล่งๆก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ค่อยดีแล้วไม่โอเคแล้ว
อืม
แต่ก็แบบคุยกับแฟนว่าเออแบบเหมือนเออเจอเหมือนเห็นว่ะแต่ไม่มั่นใจเลยอะแต่ฉันว่า
อืม
อืม
ฉันเป็นคนไม่มี sense
อืม
ฉันไม่เห็นอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเห็นส่วนใหญ่ก็จะแบบเหมือน
อืม
poltergeist อย่างบ้านหนูเวลาเจอจะเจอเป็นแนว
อืมอืมอืม
อ่า
ของเลื่อน
ขยับอืม
อ่าอ่า
ขยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะของที่ไม่น่าขยับได้มันขยับได้อะไรอย่างเงี้ยคือหนูว่าจะเป็นแบบนี้ตลอดหรือได้ยินเสียงได้กลิ่น
ครับ ครับ
จะไม่แบบอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่า
อืม
อืม
ไม่สบายใจเลยอะไรเงี้ยแฟนก็เออไม่เป็นไรไปทำนู่นนี่นั่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคก็ผ่านไปทีนี้พอถึงเวลานอนเนี่ยหนูก็ลืมเรื่องนั้นไปแล้วเพราะอาจเปิด
อืม
YouTube ดูทำอะไรดูไปก็ลืมไปหมดแล้วก็ง่วงก็นอน ทีนี้กำลังเข้าภวังค์แล้วพอรู้สึกว่าหลับแล้วอีกนิดนึงแล้วอีกนิดนึงจะไปแล้วแล้วมันมีเสียงมาว่าเฮ้ยอย่าหลับ หนูก็แบบ แฟนเหรอแฟนอ๋อไม่นี่ ถ้าหนูก็เอาใหม่
อืม
ทำขยับท่าดีๆแล้วก็นอน อย่าหลับก็บอกว่าอย่าหลับไง
เป็นเสียงมา
เป็นเสียงผู้ชายค่ะเป็นเสียงผู้ชายวัยประมาณแฟนเลย แล้วหนูก็แบบไม่ใช่เสียงแฟนแล้วหนูก็ลืมตา
อืม
ห้องก็มืดแบบมืด หนูแพ้แสงอะหนูก็จะรู้สึกว่ามันมืดไปหมดเลยอะหนูก็จะไม่เห็นอะไรเลย
อืม
เอ๊ะ มีอะไรอย่าหลับนะหรือเราฟังอะไรมา <laughs> ห้ามนอนหรือเปล่า
เออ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 
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าหลับ จะหลับหนูก็ว่าจะหลับแล้วหนูก็ มานอน
อืม
เพราะว่าสวดมนต์แล้ว หนูก็แบบนอน
อืม
บอกว่าอย่าหลับไงเดี๋ยวฝันร้าย หนูก็แบบก็ฝันร้ายอยู่ทุกคืนน่ะก็ขอนอนหน่อยไม่ได้หรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหนู
เออ
ก็ฝันร้ายตลอดแหละจะนอน
อืม
หนูก็พูดออกมาเลย
พูดออกมาเลยเปล่งเสียงพูดออกมาเลยเหมือนคุยกับใครก็ไม่รู้
<laughs> ใช่ ใช่จะนอนคือเหมือนเป็นการหนูเชื่อว่าถ้ามันเป็นความฝันถ้ามันเป็นความเชื่อหรือ
เออ เออ
อืม
เป็นอะไรเงี้ย
เออ
มันเหมือนการบอกตัวเองว่านอนไงจะนอนถ้า
อืมอืม
อืม
มีอะไรมาทำให้ไม่นอนหรือมีเรื่องอะไรจะทำค่อยคิดพรุ่งนี้เพราะเราต้องนอนเราเหนื่อยแล้ว
อืม ครับ
หนูก็โอเคหลับไป ทีเนี้ยพอหลับตาไปอะค่ะมันเหมือนว่า ใน image ภาพในที่เห็นอะค่ะมันจะเหมือนเรามองดวงดาวท้องฟ้า
อือหือ
แล้วก็จะเป็นดาวดาวมีดาวตกมีอะไรเงี้ยหนูคิดว่าเออเนี่ยกำลังจะฝันแล้วแล้วบอกว่าก็บอกแล้วไงว่าอย่าหลับมันหลับทำไมเนี่ย
ก็ยังมีเสียงอยู่
ก็ยังมีเสียงอยู่หนูก็แบบ คือหนูคิดว่าอันเนี้ยหนูน่าจะเริ่มฝันแล้วแล้วหนูก็พูดว่า
ครับ
อืม
เออหลับหลับไปเหอะไม่เป็นไรหรอกร้ายแค่ไหนก็เจอมาหมดแหละ
เออ
สบาย
เออ
ได้ไปทีเนี้ยแล้วเขาก็บอกว่า เอองั้นรู้ไว้ละกันเธอชื่อยลดา
อ้าว
อ้าวใครวะ
มันไม่ใช่ฉัน
เออใครอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบเธอชื่อยลดาแต่หนูรู้สึกว่าชื่อนั้นนะเขาไม่ได้หมายถึงหนู แล้วหนูก็ปล่อยจอยเลยหนูก็แบบ รันยาวก็ฝันอะไรทั่วไปอะค่ะแล้วทีเนี้ยมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าแบบมันอันเนี้ยมันยังอยู่ในฝัน
อือหือ
แล้วฝันเนี้ยหนูก็ฝันไปฝันเดินไปเดินมาแล้วหนูไปเจอศิลปินที่หนูชอบศิลปินเกาหลีใช่ไหมอะ
อือหือ อือหือ
อืม
แล้วทีเนี้ยเจอปุ๊บอุ๊ยพี่เขามาไทยเราต้องไปถ่ายรูปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นศิลปินผู้หญิงกับศิลปินเดี่ยวหนูก็แบบว่าเอ้ยงั้นไปถ่ายรูปกำลังจะไปถ่ายรูปกำลังเดินไปแล้วแบบมือข้างเนี้ยมีมาจับ
อืม ครับ
แล้วเป็นคุณป้าที่หนูเห็นตอนที่หนูไลฟ์
โอ้
ใช่เป็นคุณป้าแบบหนูสูงประหนูไม่สูงมากเนาะแต่เขาว่าจะสูงประมาณนี้
เออ เพราะถือแกเป็นตัวเล็กๆอ่ะ
อืมอืม
ใช่ตัวเล็กๆเลยมินิเลยค่ะแล้วแบบเหมือนจะผอมๆแบบ
ตัวเล็ก
คิดว่าต้องมีแบบ50-60อะเพราะว่าเขาจะเหมือนจากต่างจังหวัดนิดนึงเขาจะแบบเจอแดดเยอะอะเขาก็จะแบบผิวคล้ำๆอะไรอย่างเงี้ยใช่คือ
ๆอ่าอ่าอ่า อ่าอ่ากล้านแดด
feel คุณป้าผีปอบเลย
เออ
เป็น feel นั้นเลยแล้วเขาจะแบบว่าแต่เขาไม่ได้แบบว่าทำหน้าโกรธอะไรแต่เขาบอกว่าไปดูนี่หน่อยไปดูนี่หน่อย
อืม
หนูก็แบบ
ไปชวนเราไปไหน
ไปไหนไม่รู้ค่ะแต่แบบไปดูนี่หน่อยหนู
เออ
อ่า
ก็แบบ อุ้ยเขาจะไปแล้วป้าแบบหนึ่งแบบหนึ่งแบบหนึ่งหนูก็จะ
เออเออศิลปินที่เราชอบอยู่ตรงหน้าเราจะไปถ่ายรูปเออ
ใช่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
เออ
เออ
หนูก็ต้องไปแล้วอ่ะหนูก็แบบแป๊บหนึ่งป้าแป๊บหนึ่งป้าป้าบอกไม่ได้ต้องไปตอนนี้เลยต้องไปตอนนี้เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหนูก็แบบ ป้าแป๊บหนึ่งเขาไม่ได้มาบ่อยคือแบบโอ้โหเนี่ยเพิ่งจะมีคอนเสิร์ตเขาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหนูก็อ่ะไปก็พยายามแบบวิ่งตามไปไม่ทันแล้วหนูก็แบบ
เออเออ
เฮ้ยป้าคนนั้นไปไหนแล้วนี่มาทำอะไรนะคือทุกอย่างหายไปหมดเลยหนูก็เลยคิดว่า
อืม
ในหัวหนูแบบหนูมีรถมอเตอร์ไซค์
อืม
งั้นหนูเดินกลับไปที่มอเตอร์ไซค์ดีกว่าซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่นั่นที่ไหนแต่หนูรู้สึกว่าหนูต้องไปขับรถมอเตอร์ไซค์หนูก็เลยเดินกลับไป
อืม
เหมือนจะเจอคุณป้าอีกหนูก็ ไม่ยุ่งด้วยแหละทำเสียเวลาหลายรอบหนูก็พยายามจะขับมอเตอร์ไซค์หนีทีเนี้ยคุณป้าก็แบบเอ้าเราจะไปไหนอะหนูก็ขับขับหนีหนีหนีไปทีเนี้ยไปเจอสวนหนึ่งเป็นเหมือนสวนแบบ สวนสาธารณะแล้วมีคนเล่นเปีย
อืม
อืม
โนอยู่แล้วก็มีผู้ชายใส่สูทแบบหล่อมากอะไรเงี้ย
อือหือ ก็ถือว่าฝันโรแมนติกนะ
ใช่มันก็ดูฝันโรแมน
อืม
เออถือฝันโรแมนติกนะ
ติก ใช่
เกาหลีด้วย
เออเออเออ
เออแบบพอหลุดจากคุณป้าแบบอุ๊ยไม่เจอป้าและอะไรเงี้ย
เออเจอผู้ชายเล่นเปียโนอยู่ในสวนสาธารณะอ่า
ใช่ใช่แล้วก็แบบเหมือนผู้ชายก็พูดเกาหลีมาแต่แบบ อ้าวแต่ในฝันอะมันเหมือนมันมีทานมันเหมือนมีซับอยู่ข้างล่างเหมือนดูซีรีส์เลย
เออ
แบบว่าเออคุณมาทำอะไรที่นี่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณคุณกลับไปซะอะไรเงี้ยหนูก็เลยไปมองอีกผู้หญิงคนที่เล่นเปียโนเขาอะเป็นเพื่อนคนเกาหลีของศิลปินคนนั้นที่เขา
เออ
อืม
เสียชีวิตไปแล้ว
อ่ะ
อืม
แล้วหนูก็แบบ <gasps> พี่คนนี้ที่เขาเสียแล้วนี่อุ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วแบบผู้ชายคนนั้นบอกไปไปคุณอยู่นี่ไม่ได้อะไรเงี้ยหนูก็ กลับก็ได้อะไรเงี้ยหนูก็เลยกลับขับมอเตอร์ไซค์คันเดิมกลับทีนี้พอกลับไปปุ๊บ หนูก็เหมือนแบบเห็นคุณป้า หนูก็แบบขับหนี ทีเนี้ยพอจากที่เป็นสวนสว่างสว่างสวยๆเลยใช่ไหมคะมันเหมือนค่อยๆเย็นเริ่มแบบ4 5 6 โมงมันเร็วมากเหมือนแบบเร็วมากอะแล้วหนูก็บิดไปแล้วทางมันตรงยาวยาวไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ
ครับ
ข้างทางมีแค่ป่าแล้วก็เป็นถนนลาดยาง
อือฮึ
ดีๆก็ขับไปเรื่อยๆสักพักมันเริ่มมืดจนหนูคิดว่าประมาณสัก6 โมงทุ่มหนึ่ง
อืม
มันกลายเป็น ทางข้างหน้าไม่มีไฟมีแค่ไฟรถมอเตอร์ไซค์
อืม
แล้วพอขับไปปุ๊บเริ่มเห็นเท้า แล้วก็แบบสาดขึ้นไปเรื่อยๆกลายเป็นคุณป้าค่ะ
อืม
แล้วคุณป้าก็แบบทำอย่างเงี้ยแล้วก็
เฮ้ย
จะมาใส่
เฮ้ย จากทางมืด
ใช่ค่ะแล้วแบบฟูบขึ้นมาแล้วแบบ
ไฟสว่างหน้าไฟฟื้อเห็นเป็นเท้า
แล้วป้าพอไฟถึงหน้าป้าเหมือนปล่อยคิวอะค่ะป้าก็แบบแว่ขึ้นมาแล้วหนูก็ไม่รู้อะไรหนูก็บิดแล้วก็แบบปุ้งทะลุไปเลยแล้วหลังจากนั้นก็คือเหมือน
เออ
สารพัดอะไรไม่รู้อะค่ะคือแบบ หลากหลายผีที่โผล่ขึ้นมาจนแบบหนูตื่นขึ้นมาแล้วหนูก็แบบ
อืม
เออฝันร้ายจริง
เขาบอกว่าอย่าหลับไง
ใช่เขาบอกว่าอย่าหลับเดี๋ยวฝันร้าย
เออ
อ่า
หนูก็ เออของจริง
อ่า
ของจริงของจริงแล้วแบบ แล้วยังไงต่อมันคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่าถนน
อ่า
เออ
นั้นอะมันคล้ายๆข้างมหาลัยที่หนูเรียน
อ๋อ
คือต้นไม้อะลักษณะต้นไม้มันคล้ายกันแต่ถนนไม่เหมือน
ครับ ครับ
เออ
หนูก็แบบเออปล่อยผ่านแล้วก็มีเล่าให้แฟนฟังโหฝันโคตร survival เลย
คือตื่นมาแล้ว
ใช่อันนี้คือตื่นแล้วจริงๆแล้วรู้สึกว่าเออฝัน survival อะไรเงี้ยแฟนบอกว่าเออเหมือนฝันไม่ดีเหมือนกัน
เออ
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 แล้วทีเนี้ยสิ่งที่แฟนฝันอะเขาก็บอกว่าเขาอะเดินไปที่ตึกตึกนึง เขาก็ มันคนละ location เลยแต่ทีนี้พอเขาเดินเดินเดินไปมันเหมือนสมมติตึกเป็นตัวยูใช่ไหมคะพอเดินไปถึงมุมเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบจากแสงสว่างก็ค่อยๆมืดเหมือนกันเขาบอกเออเนี่ยมันมีการแสง
ครับ ครับ อืม
fade มันคล้ายๆกันใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าเออมันมีความคล้ายแล้วยังไงต่อเขาบอกว่า
อืม
เจอคนหนึ่งอะยืนอยู่ก็เลยจะเดินเข้าไปดูว่าเป็นใครเพราะจะได้รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนอะไรเงี้ยพอเดินไปเขาเจอเป็นตัวเขาเอง
อ่า อ่า
เป็นเหมือนตัวเขาเองแล้วอยู่ๆร่างนั้นที่เป็นเหมือนเขาอะก็รำ
เฮ้ย
อ้าว
ค่อยๆรำขึ้นแล้วไม่มีหัวคือชุดเป็นนาง้รำแล้วก็ไม่มีหัวแบบจากตัวเขาเป็นนางรำไม่มีหัว
เอ ย เฮ้ย
ขึ้นมาแล้วก็แบบ โอ้ของเธอก็น่ากลัวเหมือนกันอะไรอย่าง
เออเออเออ
เออ
เงี้ยค่ะก็
เออ
เออ
เลยรู้สึกว่าแบบ เออแปลกๆนะทำไมฝันไม่ดีพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยที่พึ่งทางใจค่ะพี่หมอดู
ครับ อ่าคน
เออ
<laughs> หนู
เดิม
เออเออ
อะทักไปแบบ
คนเดิม
พี่หนู ฝันไม่ดีกันนะ
ก็อธิบายเล่าให้เขาฟังหมดทุกอย่าง
ใช่ใช่เพราะว่าห้องนั้นนะจริงๆนอกเหนือจากเรื่องเนี้ยมันมีเรื่องอื่นอีกแต่ว่าเอา
อืม
อืม
แค่เรื่องนี้ก่อนว่าณตรงเนี้ยหนูรู้สึกไม่สบายใจแล้วมันมีอะไรเข้ามาไหมมีอะไรตามมาไหมหรือว่ามีอะไรที่ไม่โอเคไหมเขาก็บอกว่า
อืม
เออน้องพลอยลืมไปแก้บนอะไรหรือเปล่า แล้วคือหนูอะเป็นคนที่ไม่ได้บนเยอะแล้วหนูก็คิดว่าแบบเออช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงหลัง final
ครับ
แล้วหนูขอให้หนูผ่านเพราะว่ามันจบยากมากสาขาหนูคือเป็นเรียนเอกชนก็จริงแต่มันดันเลือกสาขาถูกซะด้วย <laughs> สาขาที่มันจบยากแล้วทุกคนคือแบบว่าที่พึ่งทางใจต้องหลากหลายทางมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยหนูก็แบบอันนั้นแก้แล้วอันนี้แก้แล้วนะ
อืม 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 ครับ
พอนึกถึงในฝันนะคะฉากต้นไม้ที่มันเหมือนข้างมออะมันคือพื้นที่ที่หนูมันคือตึกที่หนูไปขอไปบนกับพระภูมิเจ้าที่
อืม อ๋อเขามาเตือนเงี้ย
ใช่ แล้ว คือหนูอะรอเพื่อนเพื่อที่แบบว่าเดี๋ยวเราจะไปแก้บนพร้อมกันเพราะ
ครับ
ซื้อน้ำแดงพร้อมกัน
อ่
ครับ
ไงเราก็จะได้แบบเอาไปให้ท่านพร้อมกัน
า
แล้วก็คือเหมือนเขาบอกว่าเออแบบอย่าลืมแค่มาเตือน
อ
อื
ื
ม
ม
แล้วหนูก็โหเตือนแรงมากเลย <laughs> แบบทั้งมายืนทั้งอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยคิดว่าอ๋อโอเคก็รีบๆแก้เพราะหนูไม่ได้บอกว่าจะแก้เมื่อไหร่แต่หนูบอกว่าถ้าได้แล้วเดี๋ยว
อืม ครับ ครับ
อ่าอ่า
ก็แก้อะไรแบบเนี้ยค่ะดังนั้นคือเลยอยากบอกทุกๆคนนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีการขอเนี่ยเราระบุ
อ่า
scope ดีกว่าอย่างเช่นเราขอให้ได้สิ่งนี้ภายในวันที่เท่านี้ถ้าไม่ได้ให้ตัดกันเพราะมีคนมาถามหนูเยอะ
อืม อืม
อ่าอ่าอ่า
มากว่า เอ้ยถ้าเราแก้ไปถ้าเราขอไปแล้วบนไปแล้วเนี่ย มันก็ได้แต่ไม่ทันหรือได้แต่ไม่ครบทำยัง
อ่า
อ๋อเออเป็นทริคถือว่าเป็นทริคใน
ไง
ใช่ใช่
อ
การทำ
เพราะว่าบางทีเราไปขออย่างเงี้ยก็คือแบบว่าเออขอให้ได้นะถ้าได้หนูจะกลับมาอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะกลับมา
า อา
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่อย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ๆก็เลยคิดว่าเรากำหนด
ใช่
scope ในการได้จำนวนระยะเวลาหรือการได้เอา
อืม
fix ไปเลยเหมือนเราทำ presentation
อืม
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
มันก็จะชัดเจนกว่าแล้วก็
เออ
รู้ว่าเราควรจะทำอะไรต่อ อืมถ้าจะมาในทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อืม
อืม
นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะ
ใช่
ใช่
จริงๆแล้วห้องน้องพลอยอ่ะห้องที่เนี่ยทุกวันนี้อยู่ห้องนี้ป่ะ
อ่ะ
ย้ายแล้วหนูไม่อยู่แล้ว
ห้องเนี้ยเรื่องผีเยอะมากนะเคยมาเล่ากับผม
ไม่ไหวแล้ว
อ่าอ่า
แรกๆก็เรื่องนี้ห้องนี้นะ
ใช่ห้องนี้เลยค่ะ
น่าจะมีเจ้าที่อะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้ว ไม่ <coughs> ทีนี้
โอ้
หมายถึงว่าเจ้าของห้องเก่าอะไรอย่างเงี้ย
คือ ไม่ใช่เลยค่ะเพราะห้องเนี้ยเป็นห้องที่อยู่ตรงกลางตึกคือจากบนลงมาก็กลางจากล่างขึ้นไปก็กลางจาก
จริงเหรอ อ่า
พอดีเลย
มันกลางหมดเลยแล้วเป็นห้องที่เย็นมากแต่ทางประตูอะค่ะสมมติถ้าหนูเปิดประตูออกไปอะหนูจะมองเห็นบันไดตึกอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ถ้าเปิดระเบียงออกไปก็จะเป็น
อ่า อืม อืม
ห้องอีกห้องหนึ่งทะลุประตูไปอีกมันคือตรงกลางแบบกลางจริง
พี่แอนมีไหม
หึ
เรื่องแบบเนี้ยห้องพักเนี่ยมีไหม
ก็เคยเหมือนกันแต่ว่าเขาจะมองเรื่องแบบเป็นเรื่องของผีอำมากกว่าแต่
ๆอืม
อืม
ว่าเราอ่ะในความรู้สึกของคนที่โดนอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แบบการมันคือแบบมันคือตัวอะไรดำๆแบบมาทับบนร่างเราเลยอย่างเงี้ยก็คือ
เออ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 
อ๋อ
เป็นโดยส่วนใหญ่ จะมีเรื่องเกี่ยวกับบ้านที่มันเป็นไม้อ่ะพี่ขวัญ
ครับ
ถ้าได้ไปนอนตรงบ้านที่มันเป็นไม้อะส่วนใหญ่ก็จะเจอ
อืม
อ๋อ
อย่างที่บอกผีอำเนี่ยก็คือเคยเจอครั้งหนึ่งก็คือตอนนั้นอยู่หอพัก
อืม
ครับ
หอพักด้วยความที่เรามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆแล้วเราต้องการหอพักที่มันถูกๆอะนะ
อ่าอ่า
อืม
เออที่เป็นแบบ
งบยังไม่มีเยอะ
ใช่
อ่า
ตอนนั้นนะอ่ะ
ใช่เพิ่งทำงานอะทำงานเงินเดือน
อ่า
เออเออ
5,000กว่าบาทอย่างเงี้ยสมัยก่อนอะแล้วก็คือพี่สาวเขาก็หาห้องพักที่มันเป็นห้องที่แบบค่อนข้างจะเก่าแล้วก็อยู่ในซอยที่แบบเป็นชุมชนแออัดอะค่ะ
อ๋ออ๋อ
อืม
แล้วก็ห้องนั้นนะถือว่าแพงเลยนะ1,200ต่อเดือน
อือหือ
แล้วก็แต่ว่ามันทั้งหลังอะเป็นบ้านไม้เป็นบ้านไม้เก่าๆ
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นเขาก็ทำเป็นหอพักเป็นแล้วทางเดินก็เหมือนคล้ายๆโรงพยาบาลแหละที่มันเป็นสองฝั่งอะ
เออ
อ่า
แต่ว่าเป็นทางแคบๆที่จะเดินห้องนี้ห้องนี้ประตูมันจะเยื้องกัน
เออ
อ่า
เออ
แต่ว่าทางเดินอะมันจะสวนกันไม่ได้เลยนะมันจะเป็นแบบไอ้นี่แล้วเสร็จทีเนี้ยแบบว่าวันนั้นอะเราจำได้ว่าคือ ตอนนั้นน่ะห้องพักคนเดียวแล้วก็เข้าไปในซอยลึกก็จะเป็นบ้านพี่สาวเวลากินข้าวก็จะเข้าไปกินบ้านพี่สาวแล้วก็จะออกมานอนห้องพัก
ครับ
ปุ๊บวันนั้นน่ะรู้สึกว่าจะเป็นวันพระหรือวันอะไรสักอย่าง
อืม
แล้วก็กลับมาจากทำงานก็ใส่กระโจมอกเพราะว่าห้องหอพักอ่ะมันเป็นห้องน้ำรวมอ่ะ
อ่า
แล้วคือต้องเร็วอะค่ะถึงจะ
อ่า
อื
<laughs> นึกออกจะซักผ้าจะอะไรอย่างเงี้ย
ม ทำอะไรก็ต้องทำรวดเร็วเพราะคน
อืม
ใช่ตรงเพราะว่าคนอื่นมันเหมือนเป็นคิวยิ่งวันเสาร์อาทิตย์อะจะซักผ้าต้องตื่นมาซักผ้าตอนตี
อื่นเขารออืม
3 อย่างเงี้ย
โอ
โห้
เพราะว่าต้องแย่งกันเพราะ
อ่
อ่
มันอยู่กันหลาย
า
า
คนเหมือนแออัดมาก
ครับ
อืม
แล้วทีเนี้ยห้องพักมันจะเป็นลักษณะของประตูก็เป็นประตูไม้แล้วเวลาที่เราเข้าไปในห้องมันจะเป็นกุญแจสายโซ่ที่คล้องอะค่ะ
อ่า
เวลาถ้าเราจะปิดเราถึงจะใส่ก่อน
ครับ
เอาก็วันนั้นก็คือแบบเหมือนมีความรู้สึกว่าวันนั้นอะเป็นวันพระแล้วก็ใส่กระโจมอกแล้วก็จะนอนแบบจะลงไปอาบน้ำแต่รอคิวอะค่ะ
อ่
อืม
ประมาณสัก
า
6 โมงทุ่มหนึ่งช่วงเวลาเนี้ย
ครับ
อืม
ค่ะช่วงเวลาแบบเขาเรียกอะไร
ครับ
โพเพ
โพเพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ย่ำรุ่งหรือตอนเช้าอย่างเงี้ยเหรอหรือตอนเย็น
อ่ะ ไม่
หกโมง
ตอนเย็น
อ๋อตอน
เย็น
ค่ะแบบ
เย็นครับ
อ่า
พระอาทิตย์ก็จะตกเนี่ยแต่เขาก็จะมีความเชื่อว่าไม่ให้นอนตอน
ครับ
อ่า
หัวค่ำอ่ะนึกออกปะ
อ่า
ใช่ใช่
ตะวันทับตาเขาว่ากันว่า
แล้วเออแต่ว่า ประมาณนั้นแล้วเราก็
อ่า
ใส่กระโจมอกแล้วก็รอไงรอคิวจะไปเข้าห้องน้ำเพราะคนมันเยอะอะไรเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าเผลอหลับไปทั้งที่ใส่กระโจมอกนะพี่ขวัญแบบ
อืม
ก็คือแบบเตรียมตัวจะไปอาบน้ำ
อืม
ปุ๊บก็นอนนอนหลับนอนหลับไปแล้วมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมีเงาดำๆอ่ะ มันมาทับบนตัวเราค่อยๆคลานขึ้นมานะ
เฮ้ย
ค่อยคือมันเป็นเงาเลยนะมันไม่ใช่คนค่ะมันเป็นเงาดำตัวใหญ่มาก
เออ อ๋อ ครับ
แล้วก็ค่อยๆคลานขึ้นมาจากขา คลานขึ้นมาแล้วก็มา นั่งทับอยู่ตรงอก ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าจะฝันว่าอยู่กับพ่อกับแม่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วอยู่ๆก็มีเงาอันนี้มันก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาจำได้ว่าตอนนั้นน่ะคือแบบที่นอนน่ะมันเป็นที่นอนกับพื้นนะคะมันไม่ใช่ เตียงขึ้นมา
อ่
ครับ
แล้วเขาก็ค่อยๆคลานขึ้นมาแล้วก็มานั่งนั่งแล้วก็เอามือบีบ
า
เฮ้ย
แล้วก็หายใจไม่ออกพี่ขวัญหายใจคือแบบมีความรู้สึกว่าลืมตาแล้วทำอะไรไม่ได้อ่ะ เขาบีบคอ เขาบีบบีบแบบช่วยด้วยช่วยด้วยพยายามแต่คือสิ่งที่เราเห็นก็คือห้องเราอ่ะที่เราเปิดประตูไว้อ่ะก็คือมันร้อนอ่ะ
อ่าล็อกไว้เรา
อ่า
มันไม่ได้ล็อกค่ะพี่ขวัญมันเป็นสายเป็นโซ่
เปิดแง้มไว้ สายยู
อ๋อโซ่แล้วก็
สายยูอ่ะ
ครับ
ล็อกไว้อ่า
แต่ว่าคือประตูมันจะแง้มหน่อย
อืม
เราอ่ะก็เห็นคนเดินไปเดินมานะ
อืม
แต่แบบไม่มีใครได้ยินเสียงเราอ่ะ
อื
พี่ขวัญมันน่ากลัวมากแบบว่าคือมองเห็นอ่ะแล้วนึกถึงพ่อแม่เรียกทุกคนเรียกทุกคนแบบที่อยู่แบบ
ม
สวดมนต์อรหังสัมมาอะไรแบบมาทุกอัน
อ่าอ่าอ่า
อืม
มันไม่ไป
เอ้า
เออมันไม่ไปจนแบบคือความคิดสุดท้ายมันหายใจไม่ออกเนาะ
อืม
มันหายใจไม่ออกมันก็รู้สึกว่าเออถ้าจะตายอ่ะก็ขอกลับไปตายที่บ้านได้ไหม
เออ
<laughs> อืม
คือเหมือนคนแบบเฮือกสุดท้ายแล้วอะค่ะ
สุดท้ายแล้วเฮือกสุดท้ายแล้วคิดสุดท้ายแล้ว
เฮือกสุดท้ายแล้วคือแบบถ้าจะตายแบบไม่อยากตายอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยอยากไปตายกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยสักพักหนึ่งเขาก็ค่อยๆคลายมือออกแล้วก็ฟึบ
อืม
เป็นควันไปเลย
เฮ้ย
อืม
แล้วสิ่งที่เห็นนะคือ
อืม
ห้องเราอ่ะมันใส่กระโจมอกแล้วคนก็เดินไปเดินมาแบบ
อ่า
คือมัน
ไม่ได้อยู่คนเดียวอะเนาะ
ไม่คือแบบคนที่อยู่
ทำไมถึงไม่เห็น
อ่า
ใช่ทำไม
ทำไม
ใช่
เขาไม่เห็น
ถึงไม่ได้ไม่รู้ว่าเราดิ้นแบบ
เพราะประตูก็แง้มมันต้องมีคนอยากรู้ว่า
คือมันสายยูมันไม่ใช่สายยูเล็กๆนะคะคือมัน
ครับ
อ่า
ครับ
สามารถคือคนมองเข้ามาเห็นอยู่แล้วแล้วเราก็
เออ
อืม
เห็นว่าคนเดินไปเดินมา
เออ
อืม
แต่ทำไมเราเรียกทำไมไม่มีใครได้ยิน
แล้วพอหลุดเขาหลุดเป็นควันแล้วพี่แอนทำไงเด้งขึ้นมาแบบ
อ่า เด้งขึ้นมาแล้วก็อายสิคะคน <laughs> ใส่กระโจม
เออเออ เอ
<laughs>
อก
อเออ
เออ
เออคือแบบ ผ้าถุงอ่ะ
อืม
มันจะหลุดลุ่ยแล้วอ่ะ
เป็นเพราะว่าเราเปิดประตูห้องไว้ไหม
อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อาจจะเป็นแล้วใครแบบจังหวะแบบสัมภเวสีผ่านไปผ่านมาแล้วมันเห็นพอดี
โผล่เข้ามา
ใช่แล้วคือเขาก็มีคนพูดว่าแบบ
อ่า
บ้านหลังนั้นนะมันค่อนข้างมีประวัติ
อ๋
อ๋อ
บางทีก็มีผัวเมียแบบทะเลาะกันแล้วก็แบบ
อ
ฆ่ากันตาย
เออ
อ่
อะไร
แต่เราไม่รู้ว่าห้องที่เราอยู่อ่ะไอ้นี่หรือเปล่าแต่ว่าพอหลังจากที่ออกมาเขาถึงมาเล่าให้ฟัง
า อืม
อ๋
อ
ว่ามันมีเรื่
ื
อ
องราวพวกนี้
ม
เออนะครับอ่ะนี่ก็ถือเป็นที่เกี่ยวกับบ้านพักห้องเช่าเนาะนะ
แต่น่ากลัวมาก อืม
อืม
ครับแล้วก็
โดยเฉพาะบ้านไม้นะคะแนะนำ
นี่ไง
<laughs>
ถ้าจะหาห้องพักก็นิดนึงเนาะ
อืม
บางที
อืม
จริงๆก็ดูดีๆแหละไม่บางที
ถ้าเป็นไม้เก่าๆอะไรเงี้ย
มันจะบอกว่าเป็นบ้านไม้มันก็อาจจะแบบไม่มีก็ได้
เออหรือว่าเป็นความรู้สึก
เออ
ผมอะไปอยู่หอพักเก่าก่อนจะมาอยู่คอนโดอะคืนแรกเลยอันนี้สั้นๆเลยคุณผู้ชมก่อนจะล่ำลากันไปในวันนี้สั้นๆเลยไปนอนคืนแรกขนของเข้าไปนอนต้องบอกอธิบายว่าเป็นลิฟต์เปิดประตูขึ้นมาห้องจะเป็นแบบเนี้ย
ของเรา อ่า อ่า อืม
วนเชิญชน
อ่า
อ่า
กัน มีทั้งรอบนอกกับรอบในผมอยู่รอบในเปิดลิฟต์มาก็เห็นห้องผมอยู่ซ้ายมือเลย
อืม
อืม
แต่ว่าอยู่เป็นรอบอย่างเงี้ยแล้วมองลงไปข้างล่างได้
อืม
อืม
ผมนอนคืนแรกขนของเข้าไปอยู่แล้วนอนหลับ รู้สึกว่าพอจะหลับปุ๊บเนี่ยเคลิ้มๆปุ๊บ รู้สึกเลยเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงระเบียง
อ่า
อืม
แล้วก็ ลืมตามาก็เหล่ตามองเหมือนรู้สึกเลยว่าเห็นเงา ดำๆ
อ่า
อืม
ยืนตรงระเบียงแล้วก็นึกแค่นึกในใจว่า ใครวะ
อืม
เท่านั้นแหละ
อ่า
เงานั้นครับคุณผู้ชม ฟู เข้ามาอยู่ข้างเตียงเราอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ผมไม่เห็นหน้านะแต่รู้สึกได้ว่าเป็นผู้หญิง
อืม
มายืนอย่างนี้เลย ผมก็พูดผมนึกในใจตัวเองว่าผมมาอยู่ที่นี่ผมมาอยู่ดีๆผมไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีไม่งามผมแค่พักอาศัย
อ่า อืม
อ่า
มีอะไรก็เดี๋ยวมาทำบุญไปให้อย่ามายุ่งกันเลยนะครับ ขอร้องละ นิ่งไม่ไปไม่ไปใช่ไหม
อืม
พี่นึกเลย ผมขอร้องนะ
อืม
ไม่ไปใช่ไหมโอเค ก็ท่องบทสวดมนต์ซึ่งคุณยายเคย ถ่ายทอดบทสวดมนต์เนี้ย
อืม
อืม
เวลาแกบอกว่าคือคุณยายแกเป็น พี่สาวของยาย
ค่ะ
อยู่นครสวรรค์แล้วก็บอ
อ่า
อืม
กว่าคาถาเนี้ยเวลาไปที่ไหนอะไล่ผีดีลูก
อืม
ใครที่มันไม่ดีอะ
อืม
ไล่เลย
อืม
ผมก็ท่องแล้วท่องเงาที่เห็นนะครับ
อ่า
ฟุบออกไปหน้าต่างเลย
แต่แต่
แล้วแต่นั้นมาผมไม่เคยเจอเลย
แต่ของแอนนี่คือแบบว่ามันนึกบทสวดน่ะแต่
อ่า
ไม่ออก
มันนึกไม่ออกอะมันได้แต่อรหังสัมมาอรหังสัมมาอยู่ที่แบบเขาก็เลยไม่ไปไงเขาก็เลยจนแบบเหมือนเราจะลาแล้วอะ
อ่า
เรื่องพี่แอนเหมือนที่สถานีเราเจอเลย
อืม
เออ
อืม
พี่บอย
ใช่ไหม
พี่เจบอยเจออย่างนี้เลยไต่ขึ้นมาหา
เออ
อืม
เดี๋ยวหลังเล่าให้ฟัง
เออใช่ใช่
อยากรู้นะใช่ไหม
อืม
ที่ว่าดีก็เจอ
ผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยวันนั้นน่ะคุณ
โอ้
เออ
ผู้ชมอุ้ยสนุกสนานมากเอาละครับโอ้ต้องบอกว่าวันนี้นะครับบิ๊กช็อคเขย่าขวัญของเราสนุกสนานมากขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับทั้งดีเจแอนนี่แล้วก็น้องทอยนะ
ค่ะ
ค่ะก็มนตราวิฬาร9กาฬนะคะถ้าเกิดจะตามช่องทางไหนทุก Application นะคะเอาเป็นอักษรย่อภาษาอังกฤษคือ MTWL9K มนตราวิฬาร9กาฬค่ะคือต้องค่อยๆสะกดเพราะหลายคนแบบทำไมชื่อยาวจังเลย
อ่า
<laughs> ทำไมแบบทำไม MT อะไรอีกอะอะไรเงี้ย
ก็อย่างที่บอกขับรถมาพี่นั่งท่องเลยน้อง
อ่ะ
มนตราเวลาเก้าการ
พลอยมนตาเวลาก้าวการท่องมาตลอดเลยนะกลัวเรียกชื่อน้องผิด
อืม
อืมใช่ค่ะก็ทุกช่องทางนะคะแบบ Facebook Instagram Twitter YouTube สักวันเดี๋ยวจะมีคลิปเพิ่มนะคะ
นี่
ยังไม่ใช่ตอนนี้
นี่นี่
<laughs> จริงๆมีคลิปที่ไปถ้ำนาคามาด้วย
จริงเหรอ
อ่า
ใช่ค่ะลงไว้เพราะว่าแบบรู้สึกว่าเออเราทำตามสัญญาแล้วอะให้ทุกคนรู้ว่าเราทำตามสัญญาแล้วนะเพราะเราพูดไปแล้วว่าเราจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม
ก็ สามารถไปดูได้ถ้าในอนาคตคิดอยู่ว่ามีแผนๆเรื่องเกี่ยวกับคอนเทนต์ไว้อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
อืม
ก็
ครับผม
ฝากด้วยนะคะ
ดีเลยนะครับว่างๆพี่ไปด้วยนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปร่วมด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องมา
ไม่ถามก่อน
ได้ค่ะ
ร่วมงาน
พี่ขวัญว่างเมื่อไหร่ว่างกี่โมง
เออเออก็ใช่ก็ต้องบอกก่อน
ว่างกี่โมง <laughs> ว่างกี่โมง
ต้องบอกก่อนพี่เคยไปลุยลักบ้านผีนั่งเล่าเรื่องผีนอกจากที่ผมมานะฮะนะครับอ่ะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเรานะครับในวันนี้นะครับขอบคุณพี่แอนนี่นะครับแล้วก็น้องพลอยด้วยขอบคุณนะ
ใช่ ใช่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ครับ
ะ
ะ
คุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของช็อกลั่นทุ่งในวันนี้ อย่าลืมติดตามนะครับความสยองขวัญความน่ากลัวกับประสบการณ์สยองขวัญต่างๆจากแขกรับเชิญที่จะแวะเวียนเข้ามาในรายการของเรา ฝากติดตามด้วยทาง Channel YouTube ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเป็นประจำนะครับและวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมเป็นคนดีนะครับเพราะคนดีผีคุ้มวันนี้สวัสดีครับ ขอขอบคุณด้วยกับซินเทคปัญหาศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นนาข้าวพืชไร่พืชสวนสนใจสั่งซื้อโทร 0945624455 ย้ำ 0945624455 สั่งซื้ออย่าลืมกด 1 ด้วยนะครับ